ดูท่าเต้นวะ daddy ครับ
แล้วมันยังดึกอยู่อ่ะ
daddy อย่า
เออ
ขาชุดได้ไหม
เอาเนี่ยหยุดแล้วเนี่ย
โอ๊ยอะไรอ่ะเต้นโชว์ตูดเวอร์รับล่านสุดๆ
รู้ว่าอยู่เสียงดนตรีมาจากไหนของอีอาร์ตี
อุ๊ย
โอ้ยนักเรียนกูตัวตัวนี้กูไปตัวนึงก็ยังต้องมาบอกนะไม่ไหว
เจยาโอนี่หว่า
อย่า
ถูกปะ
อืมอย่าอย่า wake it up wake it down wake it down wake it down อาจจะหยุดเต้นนี่รำคาญ
โอ้ยใส่โล่ให้ไม่ทันไอ้เหี้ย
พี่อันนี้ไง
เออ
จินแฟดแล้วจินแฟดแล้ว
กำลังเคลียร์คลิปอยู่กำลังเคลียร์คลิปอยู่ขอโทษ
จินแฟดจินแฟด
ข้างบนกำลังไป โอ้โห minion เยอะมากเอาไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะแล้วก่อน
ว้าชู
อะไรอะ
อีเนี่ยมันมามันอยู่
มาสิ มึงก็มาสิ
อุ้ยยิงสู้ได้อีกนะ
ได้สิ ใครบอกไม่ได้ล่ะ
เฮ้ยแล้วแฟดเลยคืออะไรอ่ะ
skill ไม่ได้ถอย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 
ถุยถุยถุย
ไปเลยว่ะ
ได้ มันไม่มี skill สามยังไงก็ตายอยู่แล้ว มันไม่มี skill สามค่ะ
ไม่คิวแล้ว
มันตายแน่นอน
ฉันไม่ได้ ไม่ได้ assist ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยโดน
โอ๊ยป้าไอ้เหี้ยอาร์ตี้ช่วยกูด้วย
โง่
ช่วยกูด้วยอาร์ตี้
อายุ
มาดิ
ฉันไปช่วยฉันไปช่วยช่วย
มันไม่มีมันไม่มีแฟดยิง ว้ายอีควาย แล้วก็เป็นไรอะ ยิงไส้แตก
เฮ้ยแฟดป่ะ แฟดป่ะมันนี้ไม่แฟดแฟดไม่ออก
มันไม่แฟด มันไม่ มันแฟดข้างบนไปแล้วค่ะ อีสัตว์นรกน่ะ
กลางกลาง
อ๋อ ขอโทษจ้ะ กลางกลางแปลว่ามึงไม่ต้องยุ่งเรื่องของเอ้ยอะไร
แล้ววีนทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ตรงนี้มีหวานเนาะ เลยบอกว่ามีหวานก็ไปเลย
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ถ้าโดนกูช่วยอะไรไม่ได้นะ กูตีมังกรอยู่ เพราะอีเฮียนี่โซโล่มังกรฉ่ำมาก
ทำไมพี่ไม่โล่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โอ้โหพี่ รักเกิน
เอา
มันโดนผลักพี่
ทันไหมแม่
พี่ไม่ต้องแฟดก็ได้ถ้า
ทานมันไม่มาอยู่แล้ว
มันมาคือปล่อยตายเลย
เออกูไม่เห็นใบอาร์ไม่ใช่กูเห็นของตัวนี้อย่างเดียวนะว่าอาพอกูแฟดโผล่ใบอาร์โผล่รับพอไม่นี่นะ
เอ้ย
กูก็โอเคเลย น่ารักที่สุดในมือ พี่ไม่หมดเลยอีกนิดเดียวเนี่ย
โอ้ระวังเออนึกว่าลงไม่ใช่
มันอันตีแล้วอีไบอา ขึ้นมาเอากูแน่ๆเลยอีพวกเนี้ยดูดิ
แม่ระวังโอก โอกไป โอกไปนะ
อุ้ย
มึงดูอกคือมา เอ้ยเอาดีเอาดีกูมีอันตินะเนี่ย
เยโซมีแฟดบ้างเนี่ย
สี่นะสี่ตัวนะระวังฉันกำลังไป
โอ้โหแล้วโดนคุย โอ้
จินจินกดแฟดจินกดแฟดโอ้ย
อะไรกันวันนี้มากันเต็มเม็ด
เป็นกูแรงหนาวเนี่ยรำคาญโอ้วุ่นวายจังเลยลูลูที่รักลูกมันจะอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยเหรอลูก
เฮียหิวเฮียอะไรกูนักหนาอีควายเนี่ย
อะไรวะ
หืม
อุ้ยสวยมากมันผลัก
เอ้านายบัวทำไม
มาแล้ว
กำลังไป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 หาท้อนแฟดมีไหม
เออพัด
เป็นเฮียอะไรอีควายเนี่ยเดี๋ยวก่อนป่ามันอยู่นี่ไปดิมานามันไม่มีเอ้ยมันไม่มีมานาไป
ไปไหนแล้วอะ
มันแฟดลง
ไอไบอาไม่มีแฟดนะ
ไอ้นัตตี้
ไม่ไอ้เทรดไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ไหนวะ
กลับบ้านแล้ว
เอ้ยโออยู่นี่
ผมรู้นะ
โอ้ย
เอา
พี่
โอ้โห
เย่ปะ
กดอันติไปยกมันอะ
แบร์
กูตายแล้วมั้งมีคนโดนอติไบอาเนี่ย กระโจนใส่กูแน่
เฮ้ยรอดเหรอ
อุ้ย เอะ
เออไอปีหนึ่ง
เอา
อีควายเอ้ย หวาด
พอวอร์ดเฉยๆเหรอ
เฮ้ยกระตุกอือหือ
เยอะมาก
เอ้ยสวยนะ
มันกันกันอยู่กันอยู่โอ้โหแล้วลม
มันก็มีลมเหมือนกัน
โกงเพิ่งมาขอโทษที อุ้ยเสียงแอนติไม่โดน
อืม
โอ้เออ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 ยิงยิงอาทิไปยิง
ต่อ ต่อ ต่อกูมี
ช่วยอะไรไม่ได้นะนี่ช่วยอะไรไม่ได้นะเนี่ยจะตายละ ลองไบอาด้วยแล้วกัน
วงมาวงกูมามา ยิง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 
เออ
ยิง
โอ้ยมันมองไม่เห็น
ไปไหนแล้ว
ระวังไบอาด้วยนะ เฮียจิตเล่นสายรีทาลิตี้หรอหรืออะไร
เหี้ย
แม่งเลยมองไม่เห็นแล้วมันแฟดนะคาม่าแฟดแล้ว
สวยชูกำลังไป ระวังนะระวังนะ ไบอาเออ
แฟด มันแฟดมันแฟด
วิ่งมาโอ๊ยจะสวนถอนเลยเหรอ อ๋อติดอีสัตว์
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งพี่วิ่ง
โอเค
เมื่อกี้รับอันติแบบ
กูไปแล้วนะ
อืมไปเถอะ มันเติมกันแบบเราเราเราแบบนานเกินอะเอาง่ายๆ โอ้โห
<laughs>
คอมโบ คอมโบแบบง่าย
support มันน่าเดินแบบตอแหลมากเลยอ่ะหลายรอบแล้ว
โอ้โห
support มันอะ เดินเติมเดินนั่นเดินนี่น่ารำคาญอีควายเนี่ย
มันเดินเป็นไง
โอเค โอ้โห
ๆโจนจิน มันลมแน่นี่ไง
กูรำคาญยาวโอะว่ะโอ้ย
เออโอ้ย เออ
ไบอาไบอา
โอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน
เออเออมันมันเลงลูลูอีปัญญาอ่อนเนี่ย
ยังไม่ตาย
ขอบคุณมากที่
กิน
เตะน้องรอเลยเตะครับเรามี
ช่วย
นี่นี่
เตะ
เอาปะเอาปะ
กิน
เอาเลย
กินง้างง้างจะยิงแล้วช้อนทันพอดี
ไอ้ที่เยตี
ไม่ตายจริงเหรอ
อืม
ฮะ
มันดูดมันอันติดูดเลือด
เป็นอะไรเป็นอะไรอีศาสตร์มึงเห็นไหมกูถืออะไร
เออสวย
เฮ้ยนอนติรุธอยู่นั่น
อยู่ กูยิงไส้แตกหมดนะกูได้ดูดเลือดก่อนนะมึงนะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสมมติว่ายาเพชรถอนยาโอได้ใช่ปะเอ้ย
เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุมได้ยาโอไม่มายาโออยู่ข้างหลัง
มันเอาอีกแล้ว
รัสเซียโน
โอ้ย
ที่อะไรอะ
สวยมาก
ทำมาฟรี
เฮ้ยมีคนอยู่ไบอาไบอาไบอาอยู่นี้
มามังกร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 สวยมากเมื่อกี้ถ้าเอ้ยข้างหลังใครอ่ะ
แล้ว
สวยชุ เป็นอะไรอีนี่มึงเป็นอะไร
ไป
หลบหลังหลบหลังหลบหลัง
ให้ด้วย
บังไว้พี่ชูระวัง
แกบังให้หน่อย
บังหมดแล้ว
โอ้ย เอ้ย
อะ ใบอาเอาใบอา
ที่เดินออกไปอะ
กูจะออกออกไม่ได้มันติดอะไรวะ
ที่อะไรอะเป็นที่อะไรอะเป็นที่อะไรอะเป็นที่อะไรอะ
มันโค้ดไปแล้วยิงไปเลย ไปดันเลยอาร์ตี้ไม่ต้องมา เป็นไงฉันเอาสแต็กให้เธอฉันรู้
น่ารักมาก
ไม่ที่จริงฉันตีไม่ตายเฉย
เป็น เป็นพันใบพัด
อ๋อ
ไม่ต้องจริง
สองเหรอ
เนี่ย
จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ลืมแล้ว
มันมันดูดีแล้วอะ
ปลดไปปลดไปก่อนเฮ้ยเอา
ไม่เอาไม่เอามาเอ้ยมาเอา
โอ้โห
จริงด้วยว่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องแย่งไม่ไม่มีความจำเป็นต้องแย่ง
กินถอย
มันมันเอ้ยมันมันมัน ฮักกระซิว
วิ่ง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 
ข้างบนข้างบนเอาข้างบนก่อนไหมข้างบนก่อนข้างบนก่อน
ถอยเลยถอยเลย แม่เอ้ยเกือบตาย
ไว้เลยอีสัตว์
อุ้ย
ไปอ่ะ โดนใครอ่ะไม่โดนใช่ไหม
ไม่ระวังจริง
อืม เดี๋ยว
พี่
ออกก่อนไหม
กูจะไปสตันจินกูจะไปสตันจิน
พี่ถอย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 
นี่กูต่อ damage เอาต่อปะยังไง
เอา เอ้ยเอาดิ
ต่อ
อุ้ยช่วยถอยถอยก็ได้ไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยังไง
อะไรอ่ะ มึงทำอะไรกูอีควาย
โอ้ ป้องกันสุดฤทธิ์
มึงเข้ามาสิมึงคิดกูยิงเบาเหรอเอาหน้าด้านๆเข้ามากูยิงไส้แตกหมดนะ
เมื่อกี้เลือดใกล้ตายแล้วนะคือ
มาแล้วจ้า
เอาไป
อุ้ยสวยมาก
อันติเพิ่งมา
อันติไม่มีสามสิบห้าวิ
อันติฉันเพิ่งมา
นี่
เฮ้ย
สวยมากอันติ
นี่
เฮ้ยแอดสวย
เฮีย
เฮ้ย
อุ้ยแม่
รอดอยู่รอดอยู่
ถอยแล้ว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  เออทุบแม่งทุบแม่งโอ้โห
โอ๊ย
มันจะมันจะท้อนกูไปกู
โดนเตะ
ตักไปจากมึง
ดูดเลยก่อน
ระวังยาโอ
มีตีเด้อมีตีเด้อ
เฮ้ยต่อแล้วว้าว
ไปช่วยกระดานกลางก็ได้มั้งใครโดนใครโดนใครโดนกูไปแล้วกูไปแล้ว
ที่เก่าเจ้าเดิม
เสกเสกหน่อย
จิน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 เกียร์พร้อมไปแล้ว
ระวังจีน
โอ้โหได้ตายเพราะจริงจ้ะ
บาดบอดบอดมึงจะหนีไปไหนยิง
บอดบอดบอด
เฮ้ยมันโกดมันโกด
โอ๊ย
เฮียตามไม่ทันหรอกโกดเฮีย
เฮียด้านเดียวตายเลย
ที่มาโค้ช
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอีควาย
แม่แม่นอตินอ
นี่เฮ้ยโอ้โหเยอะ
อุ้ยเยอะจังเลย
น่าสิบทีแล้วอ่ะ
มาก
โอ้โห
เฮีย
ทำไมมันมาเยอะจังวะ
กูรำคาญอีนอติลูสมากเลยอะ
เดียว พามาดันบ้าน
คาม่ามันตีไม่นานหรอกเอ้ยมันตีนานพวกบ้านอะมันไม่ได้เป็นตัวดันขนาดนั้น
หมด เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 โอ้
เฮ้ยนอนตีรุด
เสกเสก
ยโอ้
เสกเสกเอลโอเสกเอลโอ
แป๊บตายแล้ว
ห้องอีกที่โดน
มีคนตายแล้วมีคนตายแล้ว
อยู่กับอยู่กับอยู่กับ อยู่กับนี่อยู่กับนี่
ตายแน่อี
รอถอนสาม
มันแฟดไปแล้ว
เหี้ย
วิสามวิสามสองหนึ่ง โอ้ย
อุ้ยโดนระเบิด
อืม
เดี๋ยวต่อยมา
อืม
โอ้โห
ถอยไม่ได้พี่
มีคนมันมันเซ็ตระเบิดไปก่อนแล้วอะ เฮ้ยแอตตี้มึงตี
อ่ะแล้วกูไปตีทำไมอ่ะ
อีบ้า
อืม
ชูมันมีหวาดนะตรงนั้นอะอาร์ตี้อาร์ตี้มึงจะตีทำไม ตรงนี้มีหวาด
อินอยู่นะอาร์ตี้
แต่เลือดไม่เยอะนะจินอะ
ไม่ทำนี้เฮียล็อกนานจังวะ มีดูดเลือดปะไม่มีด้วยมีอยู่นี่เออ
ตีได้ตีได้ตีได้เออ เปิดเลยเปิดเลยรู้รู้ทันไม่ได้อีดอกแบอามาแล้วว่ะจะทัน
มังกรแดนตี้เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไปอาเกิดไป
ปะ กู
เฮ้ย
อาเกิด
อันตีอันตีอันตีลบก่อน
มันอันติ
ดอกทางนี้ทางนี้ สวย
ลูลูโอเค
รู้รู้โดนเหรอ
กำลัง
ไม่ไม่โดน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 ไม่
บัฟหน่อยบัฟหน่อยบัฟเฮ้ย
กี่เมื่อกี้
กูมาแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วกูเพิ่งออกมา
พี่เสก
มีมีทะเล
เก่ง
มัน
มีทะเล
พี่เสกหน่อย
สวยสวย
ไม่
ติ
เอา
ไม่ไม่
สวยสวยกูมาแล้วแป๊บนึง
อุ้ยสวย
กูมาแล้วกูมาแล้วยิงมันก็ได้กูมาแล้วอย่าเพิ่งไปอะ
มีทะเลมีมีวอร์ดไหม
ตีตีป่าตี
โอ้ยเออผลักกูก่อนโอ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันดึงมันผลักมันดึงมันยก
โอ้ ย เอ้าจับแล้ว สวย
เออ
โอ้โหมันเลือดติดกูอีกได้ละ
อีนี่มันแม่นมาก
อืม
อืม
ทำไมมันแม่นจังวะอีโดน
อืม อืม
เออ
ไม่มีวอร์ดให้ทะเลโอ้เพิ่งเห็นวอร์ดข้างบน
ไม่มันทำไมมันเดือดจังวะมันมันบอกไม่หยุดเลยอ่ะเอ้ย
ชุด ชุดระวังตัวนะเฮ้ยกดโกดเลยเหรอกำลังไป
มันเกิดโกรธเลย มันแสดงว่ามีเพื่อน
มันแรงมันแรง นี่แน่
เฮีย
นี่
เออ
มึงโกดเหรอมึงโก
พูดเป็นเฮียอะไรสัก
สี่
ดเหรอ
แรงกว่า
มึงนัดเดียวอ่ะ
มึงโกดเหรอ
เอาสวยด้วย
บาลอนบาลอนเดี๋ยวเจอกันบาลอนเคลียร์คลิปก่อน
คนละเลยจ้า
เฮ้ยไปอามา
เชียร์นะเต็ม
ไปอ่ะ
เฮ้ยใครโดดเข้าไปอะ
ชิบหายละ
กวนตีช่วย โดนนี่โดนไปอา
ถอนถอนแล้วถอนใบอาถอนใบอาอยู่ โอ้ใบอาดูดเลือดไอ้ชิบหาย
อุ้ย ถอยก่อนก็ได้
เจ็บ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 
เจ็บเหมือนกัน
โกงขังสามวิ
ไม่กลับบ้านหรอ
เยโซเยโซเยโซ
เอาเปิดบาลอนได้นะมันกลับบ้านกันหมดนี่ ตีไปเลยอาร์ตี้ตีได้เดี๋ยวกูจัดการเองตีไปเลยอาร์ตี้ตีได้กูจัดการเยี่ยแล้วกูเป็นป่า
บัฟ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 ผมบัฟผมบัฟผมสิบัฟผมสิ
มาบัฟหน่อยไปไหนล่ะ
ไหนวะ
ไบอาอันติเตรียมหลบ
เฮ้ย เยโซโอ โอ้ยมันมีโล่ลมมากุลำคาญ
โอ้โหบาเรียไอ้สัส
กูยิงได้นะ
เพชรทำไมไม่อันติใส่ฉันล่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะมองไม่เห็น
ฮะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
รู้แล้วกูจะไปไหนแล้วนี่
พี่ อ๋อพี่คือไม่รู้ว่าโดนอะไรอยู่
กูกูก็อืมเออ
แฟดแล้วมันแฟดแล้วหมอกหมอกหงอยหมอกหงอย อะไรก็ไม่รู้มันนัวเกินตอนเนี้ย
กูรอดค่ะอีเหี้ย กูยิงไส้แตกหมดอ่ะใครเห็นกูเห็นใครอ่ะยกเว้นจินเพราะ
นัวหนึ่ง
มันมีโล่ลมอ่ะกูรำคาญนะกูตีไม่ได้ตรงนี้
ว่าจินมันระยะไกลอีดอก
บึ้ม
เต็มเต็ม
บะเบาะเบะเฮ้ย
อาจิไปเนาะ
ไม่โดนแต่ว่ายิงโดนคอหือ
พี่พี่พี่
บราบรา บรา
ไปดิ
บรา
บราซิลบราซิลบราซิล
ไปดิไปดิไปดิเปิดเลยเปิดเลยเปิดวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
อติใส่มันเลย
มันไม่มีแฟดมันไม่มีแฟดมันแฟดแล้ว มันแฟดใส่ support
พี่โล่ใส่ผมพี่โล่ให้ผมโล่ให้ผมพอ
มันติ
เสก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 หน่อย
อ่ะมันก็ อีบ้าอีบ้าอีบ้า
แล้ว ต่อแล้วสวย
กูยิงแรงมากอีเหี้ยกูยิงสองนัดตายอีเหี้ย
บอมบอม
กลับไหมสองคนมันมันอยู่นู้นอะ
กลับเลยข้างบนน่ะ
เออ
ตรงกลางเออบนเล่นล่างถอยก่อนได้นะ
กูจะตาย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 เหี้ย
มีคน teleport มีคน teleport
ชูหนีไปให้ได้นะชู
มันเทเลยไปแล้วมันเทไปแล้ว
เอาเลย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  มันโล่แล้วมันโล่เอาใครไปไหนเนี่ย อ๋ออีเพชรเหี้ย
ไม่ใช่
มากค่ะมาก
เออพี่พี่ไป
นี่ นี
กำลังไปกำลังไปกำลังกลับไป
่
มันโล่แล้วค่ะพี่เสกพี่เสกมันหน่อย
มึง
เช็ค
กูตามมึงยังไม่ทันเลยอาร์ตี้
ไปไหนละอีเหี้ยไปไหนละเหี้ยไปไหนละ
เช็ค
แป๊บนึงว่าไงจ๊ะ
เหี้ย มันอยู่ผม
ถอนมันไว้กูกำลังไปเพชรถอนมันไว้
มึงเห็นกูวิ่งไปหาใครเหรอให้อาร์ตี้กูถามไปดิ กูยังวิ่งไม่ทิ้งมือเนี่ย
ขอขอ
เป็นอะไร
skill หนึ่งนะ
เป็นอะไรเฮีย
พี่กูขอ skill หนึ่ง
ได้จันดาลี
จริงคือเกิดเมื่อกี้ลุงเกียบยิงจุกจังเลยครับว่าผมปืนใหญ่ไงครับ
อะไรวะ
เอานาวติรุตก็เอาได้นะเฮียเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอาโย
มึงดูด้วยกูยิงแรงแค่ไหนตอนนี้ของกูครบแล้วค่ะ
บ่นก็ เบื่อจังเลยนะ
กูของเต็มเหมือนกัน
อย่าเพิ่งเข้านะเยเพชรสองคนเอาไม่อยู่เดี๋ยวอีเฮียนี่มัน
มานา
ตะบันแตกใส่เราอีก
ไปไหนอาร์ตี้ไหนวะตี้อยู่นี่อาร์ตี้วิ่งเร็วจังอะน้อง
เดี๋ยวผมไปด้วยผมไปด้วย
พี่พี่ตามมาพี่ตามมา
ชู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 โดนไหมนะ
ชุบชุบไปแล้ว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 
สวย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 กูกับโออยู่บนโอยังอยู่บน
แล้วไปไหนล่ะอีเหี้ย
โอมาอันติ
อยู่ใกล้ๆโกง
พี่เสกพี่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
อยู่ใกล้ๆ
รอเสกพี่รอเสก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 
กันไว้อยู่ด้วยกันไว้
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆช่วยช่วยนี้ก่อน
กำลังไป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 โออยู่บนเดี๋ยวกูกันบนโอดกูกันบนดันดันกลางไปเลยดันกลางไปเลยมึงดันกลางกันไปเลย
ไปเลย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  ไอ้เหี้ยอะไรอะ พี่มีอะไรกดให้วิ่งเร็วไหมกดมาเลย
แม่สู้ไหวใช่ไหม
เออฉันกันบ้านอย่างเดียวพวกเธอดันจบเลย
โล่อะไรกดมา
ไอ้ที่มึงให้กู
ฉันกันได้
skill cooldown บ้างนะเออเอา
อืม โดน
ฉันมี teleport อยู่เดี๋ยวฉันกลับไปช่วยดีกว่า
เอ่อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันหนีแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้วโออะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ปั๊ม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 เร็วเร็วเร็ว มีตีอยู่จ้ามีตีอยู่จ้า
อ่ะ
ก็ออกมาสิ สัญญาค่ะอะไรเอ่ย
อะไรอะเขาจบบ้านเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ให้มันกลับก็พอ
เป็นที่อะไรอะ
จบอีควาย
เออ <laughs>
นี่แน่
อุ้ยกูเล่นเกมแรงมากเลิศเลิศเลิศ
เฮ้ย
ถ้าไม่เล่นตามพี่ปิงน่าจะแพ้แล้วเนี่ย